สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาเดินไปชม อัดฟางนะรถอัดฟางอยู่ด้านโน้น เราพักอยู่ใต้ร่มไม้ ตอนนี้ก็จะไป ถามโชเฟอร์ก่อนว่าจะกินอะไร กินอะไรตอนเที่ยง <laughs> กินอะไรตอนเที่ยงไม่ มันไม่เที่ยงแล้วพี่น้อง บ่ายโมงแล้วพี่น้อง แล้วเราไปดูกันนะคะ ตามดูโชเฟอร์ โชเฟอร์จะกินอะไร ว่ามันมืดเนาะ มันย้อนแสงมาฝั่งนี้ จะต้องมาฝั่งนี้เนาะ โน่นรถอัดฟางอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวเราไปดูโชเฟอร์ โชเฟอร์จะกินอะไรวันนี้ ลงทุ่งก็กินข้าวกล่องนะคะ วิ่งกลับไปซื้อ เมื่อวานกินส้มตำค่ะ เมื่อวานกินส้มตำ เมื่อวานกินส้มตำปลาหลดทอด วันนี้โชเฟอร์จะก็คงจะกินอาหารจานเดียว กินข้าวกล่องละ ไม่ผัดกะเพราก็ กินอะไร เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะพี่น้อง ถามดูโชเฟอร์เขาจะกินอะไร เขาอัดฟางอยู่ด้านโน้น โอ้ รอยขุดปูกันนะเนี่ย มีปูหรือเปล่า ปูกันนะคะ ช่วงนี้เขาขุดปูขายกันค่ะ เจ๊ตุ่มก็มาอัดฟาง ก็มาเจอเขาขุดปูขายกันเยอะ ที่นี่เขาขายกันโลละร้อยนะพี่น้อง ขุดปูขายโลละร้อย ถามโชเฟอร์ก่อน โชเฟอร์จะกินข้าวกลางวันวันนี้จะกินอะไร กินส้มตำ ก็จะเอาข้าวอาหารจานเดียว ข้าวกล่อง อะไร
หมูมันกรอบ หมูบ่กรอบคือว่านั่นบ่ต้องเอา
สิไปดูนี่ว่าหมูกรอบบ่กรอบ
หมูก็ทอดเหลืองไว้มีหนัง มันคุก
มันบ่เห็นเขาทำน่ะมันบ่เห็น
เอากะเพรา ธรรมดาก็ได้กะเพราหมูไข่ดาว
ข้าวหมูไข่ดาว
หรือกะเพรารวมมิตร รวมมิตรของหลายอย่าง ของเน่าของไก่ เอากะเพรา หมูกรอบอะไรครับมีหมูกรอบกับหมูบ่กรอบกว่า
บ่กรอบก็กินคือเก่าจบ <laughs> แม่นๆอันนี้บิ่งนี่ก็หน้าเขาเนี่ย
อืม
มันว่าหาบิ่งได้หน้ามัน หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นอยู่ดอกนะ
หนึ่งสองสาม สี่อาหารดี
อืม เฉพาะของมันได้หาบิ่ง
เออ
อืม
เชี่ยงถึงถึงถนนนู้น
อืมก็ว่าถามถามเจ้านั้นว่านั่นธนาแถวนี่เป็นของเขาแต่แถวนู้นคนละแถวว่างั้นนะ เป็นกับกว่าอาทิตย์เนาะ ฟังเขาเส้นหน่อยดีอยู่จ้ะนี่ โอ้ยแดดแดดแดดส่องหน้าผากเลยพี่น้อง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงแดดส่องหน้าผาก <laughs> เอ้ย เขาก็กินกะเพราหมูกรอบเหมือนเดิมแหละค่ะ กะเพราหมูกรอบ มีนาเยอะจัง นาเพื่อน มาฟางให้เพื่อนค่ะ ไม่รู้ว่าเขามีนาเยอะหรือไม่เยอะ ก็เลยมาถาม เขาก็มีนาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเขามีนาเยอะผ่านมาผ่านไปผ่านมาเราก็เห็นแต่เขาทำนาแต่ไม่รู้ว่ามีเยอะ หรือไม่เยอะ เดินจะตกคันนา <laughs> เดินจะตกคันนาพี่น้อง เอาดูวัวพี่น้อง เขามาเลี้ยงวัวกันนะ สะพายกระเป๋าคนละใบคนละใบมาเลี้ยงวัว ตามวัวค่ะวัวไปถึงไหนก็ไปถึงนั่น หน้านี้ก็พายพายพายกระเป๋า ตามวัว โอ้วัวเขาอ้วนท้วนดีจัง อืม เสียงวัวใส่เราก็น่ากลัวนะพี่น้อง กลัวเหมือนกันนะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกัน ไปร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านของที่นี่ ที่นี่ประทายนะคะ ไม่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วนะคะ นาฝั่งนี้อยู่ฝั่งประทาย โอ้ย ตากแดดพี่น้อง เข้าร่มก่อน เพิ่งจะได้อยู่ร่ม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ฝั่งนี้ก็เป็น เป็นหนองน้ำนะ แต่หนองน้ำมันมันไม่กว้าง มันไม่ยาวไปถึงนู้นไปถึงนา ไปถึงนาเจ๊ตุ่ม มันจะเป็น ฝายเล็กๆ ไม่กว้าง ไม่ไม่กว้างเท่าไหร่ประมาณ ถึงสามร้อยเมตรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันเป็นห้วยเล็กๆ เนี่ยข้างหลังก็เป็นน้ำ น้ำธรรมชาติ ไหลมาตามคลอง คลองเล็กๆ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ชมบรรยากาศ ทางนู้นก็เป็นวัวเขาเลี้ยงวัวกัน เดี๋ยวเราไป เจ๊ตุ่มจะจบคลิปพอดี ไป เดี๋ยวแว้นไปซื้อกับข้าวกันนะคะพี่น้อง ทันไหม ทุกวันนี้ก็เลี้ยงวัวก็ทันสมัยนะ ขี่ขี่มอไซค์เลี้ยง พาแว้นไปซื้อกับข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ชมวิวพี่น้องชมวิว ชมวิวนะคะ แว้นกันออกไป แว้นไปซื้อกับข้าวค่ะ มาดฟาง ขณะนี้เราอยู่ที่เขตประทายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ จอดปิดคลิปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ